เกิดอะไรขึ้นเหรียญมีมชื่อดังเช่นชิบะอินุเนี่ยนะครับตะกุยออกมาจากหลุมโตกว่า 50% ภายในอาทิตย์เดียวนะฮะเป็นอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมมาคุณอยู่ช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับวันนี้เอาใจสาวกชิบะนะครับหรือว่าเหรียญหมาน้อยชื่อดังนั่นเองนะฮะตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับ 14 ของโลกนะครับก็เรียกว่าขึ้นมาสูงสุดอันดับติด top 10 ถูกไหมซึ่งนี้ก็ร่วงกลับมาที่ 14 ล้านนะครับมี Market Cap ประมาณ 15 billion นะก็เรียกว่ายังตามหลัง Dogecoin อยู่ประมาณ 3 billion ครับซึ่งต้องเล่าก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีเหรียญมีมหลายตัวที่ทำมาบางครั้งก็ใช้ชื่ออีลอนมัสก์นะอีลอน Dogecoin อะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะครับเหรียญหมาเหรียญแมวเหรียญอะไรก็เต็มไปหมดเลยนะฮะแต่ก็ต้องยอมรับว่าโอ้โหส่วนใหญ่ก็ตายเกลี้ยงนะครับชิบะเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่แบบว่ามีคนทักว่าเฮ้ยเป็นเหรียญกาวอ่ะเหรียญแบบว่าจะมากาวๆคนมูลๆแล้วก็จะหายไปหรือเปล่าแต่วันนี้ชิบะเนี่ยผมว่าพิสูจน์ตัวเองระดับหนึ่งแล้วนะครับคือติดอันดับ top ของโลกครับอีกทั้งยังเป็นเหรียญที่ชาว Ethereum นะครับหรือว่าแก๊งวาฬที่ถือครอบครอง Ethereum เยอะๆเนี่ยซื้อเป็นอันดับต้นๆของเขาอีกด้วยครับแปลว่าเฮ้ยเหรียญมีมนี่มันต้องมีอะไรดีถูกไหมทำไมแก๊ง Ethereum หรือคนที่เข้าใจเรื่องของ Dev เข้าใจ Smart Contract เนี่ยถึงมาลงทุนในชิบะนะครับคร่าวๆคือเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับชุมชนนะเป็นเหรียญที่แบบมีชุมชนกระจายเหรียญที่ดีมีความ decentralized นะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้คนในชุมชนเนี่ยพัฒนาโปรเจกต์อะไร on top บนชิบะอีกด้วยฮะซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีโปรเจกต์ NFT ของชิบะนะครับแล้วก็มีโปรเจกต์ DEX นะครับ Decentralized Exchange ของชิบะของตัวเองอีกด้วยครับและล่าสุดเลยนะครับชิบะอินุเนี่ยนะครับเติบโตจากจุดต่ำสุดประมาณ 50% นะครับภายในอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับคือจริงอยู่แหละนะฮะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันมีการดีดมีการ rebound กลับด้วยนะครับแต่ชิบะอินุเนี่ยนะครับดีดแรงกว่าเพื่อนเลยแล้วไม่พอนะฮะมีอีเวนต์สำคัญของตัวเองอีกด้วยครับนั่นก็คือการจับมือร่วมพัฒนานะครับเรื่องของ Network Layer 2 Blockchain หรือพูดอีกนัยหนึ่งเนี่ยคือชิบะเนี่ยจะมี chain ของตัวเองแล้วนะครับโดยผู้พัฒนาก็คือตัว Unification จะมาร่วมงานตรงนี้ด้วยนะครับต้องบอกก่อนว่า Unification เนี่ยก็เป็นบริษัทบล็อกเชนนะครับในสิงคโปร์ด้วย และไม่ธรรมดานะครับคือบริษัทนี้เนี่ยก็ทำงานร่วมกับทาง Amazon แล้วก็ Google อีกด้วยนะครับก่อนหน้านี้นะซึ่งชิบะเนี่ยครับก็มาจะเป็นเหรียญมีมถูกไหมครับมีการทำสร้าง NFT มีการสร้าง Swap มีการใช้ branding ของชิบะนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยเขาจะไปจับเรื่องของตัวเกมแล้วก็ Metaverse นะครับและการทำ chain ครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือน network ของตัวเองที่สามารถ run ต่างๆนานาที่แบบว่าค่าแก๊สถูกวิ่งวัวปิดๆให้เหมาะกับเกมนั่นเพราะว่า Ethereum หรือว่าเป็น chain ปกติเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ครับและอีกอย่างเนี่ยมีชุมชนอยู่แล้วจะไปใช้ของอื่นทำไมล่ะฮะหากพูดถึงโปรเจกต์ chain หรือโปรเจกต์ layer 1นะฮะก็ต้องเรียกว่าได้รับความนิยมนะอย่างเช่น Binance Smart Chain นะครับ Cardano นะฮะ Solana Terra Polkadot Avalanche นะครับจะเห็นภาพว่าเฮ้ยโปรเจกต์ chain เนี่ยถ้ามันทำได้จริงๆมีคนใช้จริงๆเนี่ยนะครับมูลค่าของมันเนี่ยค่อนข้างสูงแล้วก็น่าสนใจติด top เลยฮะซึ่งหลังนี้เราก็เห็นโปรเจกต์ต่างๆนาตบเท้าเข้าสู่ chain เมื่อขึ้นนะครับก่อนนี้เริ่มต้นด้วย Binance สมมติก็มี Clo Crypto.com OKX อะไรพวกนี้ครับก็ตบเท้าเข้ามาร่วมกัน ก็เรียกว่าโปรเจกต์ Exchange เนี่ยที่มีชุมชนอยู่แล้วนะครับ มีการเข้าถึง User อยู่แล้วก็เปิด chain ของตัวเองซะเลย ก็มี Centralized ก็มี Decentralized ก็เอาคนของตัวเองไปเนี่ยมันก็เหมือนสร้าง network ได้ง่ายเหมือนทาง Binance นะครับ ซึ่งก่อนนี้ Binance เนี่ยก็เลยโดนปรามาสเหมือนกันว่าใครจะมาใช้นะฮะโอ้ย network Decentralized ก็ไม่มีนะแต่เรารู้เลยว่าโอ้โหชุมชนมันผลักดันได้ดังนั้นหากมองในมุมนี้เนี่ยครับตัว Layer 2ที่ทางชิบะจะสร้างเนี่ยชื่อ Shibarium เนี่ยนะครับอาจจะน่าสนใจอาจจะเกิดก็ได้ครับ ส่วนตัวผมผมมองว่า move หรือการเคลื่อนไหวครั้งนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยทำการเลือก Layer 2 ของ Ethereum ด้วยนะฮะ ก็ไม่แปลกใจเลยนะว่าแก๊ง Ethereum เนี่ยหรือแก๊งผู้ที่ถือ Ethereum เยอะๆ ติดอันดับ 1,000 wallet แรกเนี่ยนะครับก็ยังคงถือชิบะเยอะด้วยนะ หรือพูดอีกนัยหนึ่งเนี่ยคนชิบะเนี่ยก็เป็นคนที่มีความรู้จักนะครับแก๊งกับ Ethereum หรือเข้าใจเทคโนโลยี Ethereum แหละนั้นจะมาสร้าง Layer 2 on top เนี่ยก็คงไม่น่าแปลกใจอะไรครับ ซึ่งหากดูโปรเจกต์ Layer 2 ของ Ethereum แล้วเนี่ยครับก็มีค่อนข้างเยอะแล้วก็หลากหลายมากเลยนะครับ หมายความว่าเฮ้ยวันนี้เราเห็น sidechain เช่น Binance โด่งดังถูกไหมฮะ แต่คุณรู้ไหมครับว่ามี Network Blockchain เนี่ยนะครับที่มาสร้างบน Ethereum เนี่ยก็เยอะไม่แพ้กันนะครับ และค่าแก๊สอะไรเนี่ยก็ถูกอีกด้วยนะ อีกทั้งเนี่ยมันสร้างบน Ethereum ที่มีความพื้นฐานเนี่ยมีข้างล่างเนี่ยมีความ Decentralized ค่อนข้างแข็งแกร่ง Security สูงอยู่แล้วเนี่ยเฮ้ยแปลว่าเฮ้ยมันทำงานได้อย่างรวดเร็วนะฮะและยังได้ความปลอดภัยของ Ethereum ด้วยนะครับคำถามคือให้มันยากไหมที่ทำ Layer 2 อะไรอย่างเงี้ยความจริงมันก็สามารถที่จะ fork ได้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยมีโปรเจกต์ดังๆที่ชื่อว่า Optimism เนี่ยนะครับก็มีหลายโปรเจกต์เช่น Boba Network เนี่ยก็ทำการใช้เทคโนโลยีของ Optimism ด้วยนะฮะ Metis Andromeda เองก็เช่นกันครับดังนั้นในการสร้าง Network Layer 2เนี่ยอาจจะเฮ้ยเป็นไปได้ไม่ได้ยากเลยและมีเทคโนโลยีที่ค่อนข้างดีเพราะว่า fork มาด้วยนะฮะ หากมองถึงคู่แข่งจริงๆเนี่ย หลายคนก็มองว่าเฮ้ย network มันก็มีเยอะนะ มีทั้ง chain Avalanche ใช่ไหม Binance มีเลยเต็มไปหมดเลย แต่พอมาอยู่บน layer ที่2เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นแก๊ง Ethereum แหละ แล้วชิบะเองก็เป็นคน Ethereum เยอะถูกปะแล้วพอสร้างปุ๊บเนี่ย layer 2เนี่ยมันสามารถกระจายหรือว่า cross chain หรือเรียกว่า cross roll up เนี่ยในตัวที่เป็นเครือข่าย network ของ Optimism ได้ด้วยนะครับโอเคผมจะไม่ลงลึกแต่ผมว่าการขึ้นอยู่บน layer 2เนี่ยมันมีข้อได้เปรียบหลายอย่างเหมือนกัน ที่อาจจะไม่ได้แข่งกับ sidechain ตรงๆเนี่ยแต่ก็มีจุดเด่นของตัวเองครับแล้วอีกทั้งคุณต้องอย่าลืมนะครับว่าแก๊งชิบะเนี่ยมีคนติดตามเยอะจริงๆครับใน Twitter มีคนติดตามกว่า 2.8 ล้านคนครับและซึ่งใน Binance นะครับมีคนติดตามกว่า 7.6 ล้านคน หากเทียบสัดส่วนจริงๆเนี่ยก็คือ 1 ใน 3 เนี่ยก็ไม่เลวเลยนะครับ และยังไม่พอนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับมีการเปิดตัวโปรเจกต์เกี่ยวกับ Metaverse และเริ่มขาย land ขายที่ดินด้วยนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็โปรเจกต์นี้ก็ซุ่มพัฒนามาตั้งแต่ตอนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับ คือเมื่อเข้าไปดูในเว็บไซต์เนี่ยแสดงถึงความจริงจังของเขาเหมือนกันนะฮะว่าจะดำเนินรอยตามโปรเจกต์ดังๆ อย่างเช่น Sandbox และก็ Decentraland ครับ นี่หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ Social NFT 2.0 and Education Metaverse for Shiba Community and Blockchain นะฮะ โอ้โห อย่างจริงจังครับ อีกทั้งนี้มีการให้สิทธิ์ของผู้ที่ถือ Leash นะครับ หรืออีกเหรียญหนึ่งที่อยู่ใน Ecosystem ของชิบะเนี่ยได้ทำการมิ้นหรือสร้าง land ก่อนด้วยครับ ซึ่งทำให้เหรียญ Leash เนี่ยนะครับก็พุ่งแรงไม่แพ้กันครับ หากดูรวมก็ดูน่าสนใจแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่น่าจับตาตัวหนึ่งเลยนะครับนะที่คนอื่นเนี่ยการโฟกัสเรื่องของเทคโนโลยีถูกไหมฮะโฟกัสเรื่องของ chain ตัวเองอะไรเงี้ยแต่ชิบะเนี่ยนะครับเริ่มจากชุมชนนะฮะแล้วทุกอย่างเนี่ยก็เป็น Open Source ไงแล้วก็ fork มาใช้ได้ ซึ่งตัวที่เอามาเนี่ยก็มีความปลอดภัยแล้วก็เจ๋งอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการหาคนใช้อาจจะยากนะฮะอย่างเช่นตัว DEX Decentralized Exchange นะครับเกม Metaverse นะครับขายที่ดินล่าสุดนะครับตัว Layer 2 Network ด้วยนะครับซึ่งจุดแข็งเขาเนี่ยคือการมีชุมชนถูกไหมมีการกระจายตัวของ dev มีหลายทีมช่วยกันสร้างช่วยกันระดมสมองอะไรอย่างเงี้ยจะเห็นการเติบโตของ Network ที่ได้เร็วหรือเปล่า ถึงแม้ว่าจะไม่มี Deep Tech หรือว่า Tech เชิงลึกอะไรอย่างโดดเด่นนะครับ แต่ว่าก็จะมีชุมชนคอยผลักดันมีโปรเจกต์รอบๆข้างๆ environment แล้วของเดิมก็มีแล้วเอามาปั๊บๆมาวางๆมีโปรเจกต์มาวางเฮ้ยมันก็น่าสนใจเหมือนกันครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ได้คำแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดแค่มาเล่าให้ฟังเรื่องของพลังชุมชนของชิบะเท่านั้นเองนะครับอย่ากาวตามผมนะฮะเดี๋ยวซวยครับ ขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบมาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างนะครับคลิปนี้พูดถึงชิบะอินุที่มีการเติบโตรุนแรงรอบอาทิตย์ที่ผ่านมากว่า 50% เลยทีเดียวนะครับจากการ rebound ของทางตลาดคริปโตโดยรวมก็ใช่นะฮะแล้วก็ตัวอีเวนต์ตัวเองด้วยอย่างเช่นตัว Metaverse นะครับการขายที่ดิน การจับมือกับ Developer นะฮะที่มาพัฒนาตัว Layer 2 Solution ใน Ethereum อีกด้วยครับแปลว่าวันนี้ชิบะจะมีของตัวเองเยอะมากนะครับโปรเจกต์ NFT ที่ดินของตัวเอง Metaverse มีเกมของตัวเองที่สร้างบน Layer ที่ 2 แล้วก็มี Decentralized Exchange ของตัวเองด้วยนะครับอาจจะแปลได้ว่าชิบะเองเนี่ยไม่ได้ใช่เหรียญมีมจริงๆแล้วแต่อาจจะเป็นเหรียญชุมชนที่คาบปลองคาบมาเป็นเหรียญเก่าก็เป็นไปได้ ซึ่งต่อไปก็น่าจับตาว่าพลังชุมชนจะไปได้ไกลแค่ไหนด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกเนี่ยก็สามารถที่จะมาสมัครห้องเรียนวงในได้เลยเพียงแค่เดือนละ150 บาทเท่านั้นก็มี research มานั่งคุยกันเมามอยนะครับ Bitcoin Cryptocurrency DeFi NFT GameFi Metaverse พวกเนี้ยก็จะมาเล่าโปรเจกต์และมาพูดคุยในกลุ่มด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่ฟังจบเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.